ค่ะทุกท่านได้ทราบไปแล้วนะคะกับความหมายของอากาศยานค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงประเภทของอากาศยานกันค่ะ โดยอากาศยานตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศพุทธศักราช 2497 ได้แบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. อากาศยานขนส่ง หมายถึงอากาศยานซึ่งใช้หรือมุ่งหมายสำหรับใช้ขนส่งของหรือคนโดยสารเพื่อบำเหน็จในการค้าค่ะ และส่วนที่2นะคะอากาศยานส่วนบุคคลค่ะ หมายถึงอากาศยานซึ่งใช้หรือมุ่งหมายสำหรับใช้เพื่อประโยชน์ในกิจการ อันมิใช่เพื่อบำเหน็จเป็นการค้าค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ ข้อ 3 ค่ะ อากาศยานต่างประเทศ หมายถึงอากาศยานซึ่งจดทะเบียนและมีสัญชาติตามกฎหมายต่างประเทศค่ะ ค่ะและหากแบ่งประเภทของอากาศยานตามน้ำหนักของอากาศยานนั้นนะคะ สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ค่ะ นั่นก็คืออากาศยานประเภทเบากว่าอากาศนะคะ หรือ aerostat นะคะ และก็อย่างที่ 2 ก็คืออากาศยานที่หนักกว่าอากาศหรือ aerodyne ค่ะ ในส่วนของอากาศยานประเภทเบากว่าอากาศหรือ aerostat นั้นนะคะ เป็นอากาศยานประเภทที่ใช้แรงลอยตัวในการลอยขึ้นสู่อากาศค่ะ เช่นเดียวกันกับเรือที่ลอยได้อยู่ในน้ำนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ถุงแก๊สหรือผ้าคลุมขนาดใหญ่ค่ะ เติมแก๊สที่มีความหนาแน่นสัมผัสต่ำเข้าไปนะคะ เช่นแก๊สฮีเลียม แก๊สไฮโดรเจนนะคะ หรืออากาศร้อนที่เบากว่าอากาศนะคะที่อยู่รอบๆ น้ำหนักที่สามารถใส่เข้าไปได้บนอากาศยานประเภทนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของอากาศยาน ที่มีปริมาตรเท่ากับอากาศยานประเภทนี้เข้าไปแทนที่ค่ะ หากย้อนกลับไปเมื่อ 300 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะ บอลลูนอากาศร้อน ขนาดเล็กที่มีชื่อว่าโคมลอยฟ้าค่ะ ถือว่าเป็นอากาศยานชนิดที่ 2 ของโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถลอยอยู่บนฟ้าได้นะคะ ส่วนอากาศยานชนิดแรกนั้นก็คือว่าวค่ะ ต่อมามีการคิดค้นบอลลูนขึ้นมานะคะ แล้วก็มีอากาศยานหลากหลายแบบนะคะที่มีรูปแบบคล้ายๆกับบอลลูนนะคะได้เกิดขึ้น เช่น เรือเหาะไฮเดนเบิร์ก จึงมีการแบ่งประเภทอากาศยานประเภทนี้ออกเป็น 2 ประเภทย่อยๆ ได้แก่ บอลลูนค่ะ ซึ่งเป็นอากาศยานที่ไม่ติดตั้งเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็เรือเหาะหรือ airship นะคะ ซึ่งเป็นอากาศยานที่ติดตั้งเครื่องยนต์เข้าไปค่ะ และในส่วนที่2นะคะ อากาศยานประเภทหนักกว่าอากาศหรือ aerodyne ค่ะ อากาศยานประเภทหนักกว่าอากาศนี้นะคะ จะใช้วิธีการผลักอากาศหรือแก๊สเข้าไปข้างล่าง เพื่อให้อากาศเหล่านั้นนะคะ เกิดแรงปฏิกิริยาขึ้นกับอากาศเพื่อจะยกอากาศยานนี้ขึ้นมาได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือประเภทของอากาศยานที่มีอยู่ในปัจจุบันค่ะ และไม่แน่นะคะว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ความหลากหลายของอากาศยานนั้นได้เพิ่มมากขึ้น เพราะมนุษย์เรานะคะเป็นผู้ที่มีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ